สวัสดีครับ วันนี้ครูบอมมีเทคนิคของการสรุปหนังสือนะครับ มาแบ่งปันทุกคนนะ อย่างหนังสือวันนี้เป็นเล่มที่ครูบอมก็ชอบเล่มหนึ่งเลยนะครับ เป็น ชื่อว่าชั้นเรียนวิชาแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดในโลกนะครับ Problem Solving หนึ่งร้อยหนึ่ง เล่มนี้นะครับ ผู้แต่งก็ชื่อเคนวัตานาเบะนะครับ ก็เป็นหนังสือที่อ่านง่ายเล่มเล็กๆนะครับ ของสำนักพิมพ์ WeLearn นะครับ ก็ที่แปลมานะโอเคนั้นเวลาเราจะสรุปหนังสือเนี่ยหนึ่งสิ่งคือเราก็ตามสไตล์ของ mindmap ก็คือต้อง create central idea มาก่อนนะครับ ไม่ต้องสวยเลยนะ ไม่วาดรูปไม่ได้ก็ไม่ต้องวาดนะครับ ใช้เป็นตัวหนังสือตัวหนังสือแบบฟอนต์ได้หลายแบบได้หลายแบบนะครับ ตัวเล็กบ้างตัวบางบ้างตัวหนาบ้างก็ช่วยทำให้ดูโดดเด่นได้ อันนี้ก็เป็นเป็น central idea ของที่ครูบอม create ขึ้นมา ก็เป็นวงกลมธรรมดาเลยง่ายๆเลยนะครับ แต่ทุกเล่มเลยเวลาอ่านหนังสือเนี่ยครูบอมมักจะอยากจะรู้ว่าคนแต่งเนี่ยเขาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เราก็จะพยายามไปหาหน้าตาของเขาจะได้รู้ว่าโปรไฟล์ของเขา background เขาก่อนที่เราจะอ่านหนังสือเขานะครับ ว่าเขามีพื้นฐานมาจากเรื่องอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ครูบอมไปหามานะครับ หน้าตาของคุณเคนวัตานาเบะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ประสบการณ์นะครับ หก ปีจาก McKinsey นะครับ Consultant นะครับ เราก็รู้แล้วโอ้อันนี้เขาก็เป็นพวกแนว consult มานะครับ ก็น่าจะเจอ case study ค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมครับ หลังจากนั้นพอเราได้ Central Idea พร้อมกับแบบ เรื่องของ ผู้แต่งมาแล้วเราก็มาดูซิว่าการจะสรุปหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยเราควรจะต้องแบบดูปกหน้าปกหลังเหมือนเราไปร้านหนังสืออะ แล้วเราชอบไหมหนังสือเล่มเนี้ยปกหน้าปกหลังเสร็จปุ๊บเราก็มาเปิดหนังสืออ่านแบบดูซิว่าคอนเทนต์เขามีอะไรบ้างอย่างเล่มเนี้ย สารบัญเขาแบ่งเป็นชั้นเรียนชั้นเรียนที่หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่เนี่ยเขาบอกว่ามีมีสี่ชั้นเรียนงั้นเราก็แปลง่ายๆว่าเอ้ยมีสี่ชั้นเรียนถ้าวอมเป็นชั้นเรียนแล้วกิ่งก็มีสี่กิ่งแล้วใช่ไหมครับเสร็จคราวนี้ก็มาเปิดเขาเรียกว่าอ่านแบบ skim scan preview อ่ะอ่านไปเร็วๆดูซิว่าคอนเทนต์น่าสนใจไหมโอเคหนังสือเล่มนี้ดูน่าสนใจดีนะครับมีรูปประกอบน่ารักดีนะครับ อ่า นี้พอเราดูไปปุ๊บเราก็จะเห็นโครงสร้างของหนังสือคร่าวๆแล้วนะครับ อ่าหลังจากนั้นพอเรารู้โครงสร้างหนังสือเราก็จะเริ่ม สรุปกันแล้วนะครับอย่างนี้ครูบอมก็ดีไซน์ในหัวเรียบร้อยแล้วว่า ถ้าเขามีสี่ชั้นเรียนครูบอมก็ แบ่งเลย หนึ่งชั้นเรียนหนึ่งกิ่งก็ได้สี่กิ่งคราวนี้เรามาดูกันนะครับพอเราแบ่งได้ปุ๊บเราก็เริ่มสรุปเลยนะครับอ่านไปแล้วสรุปไปเหมือนเราเรามี กระดาษแบ่งพับกระดาษเป็นสี่ช่องอ่ะหนึ่งชั้นเรียนก็ใช้พื้นที่หนึ่งช่องแบบนั้นนะครับ อ่ะถ้าถ้าให้เห็นภาพง่ายๆคือถ้าครูบอม แบ่งก็จะแบ่งแบบนี้นะครับ อย่างนี้ครับ สมมติอันนี้เป็นเป็นกระดาษเราใช่ไหม นี่ก็จะแบ่งแบบนี้ อันนี้เป็นชั้นเรียนที่หนึ่ง สองอันนี้สามแล้วก็สี่พยายามให้คอนเทนต์อยู่ในช่องใครช่องมันแบบนี้นะครับ เป็นการดีไซน์นั้นเราก็มาเริ่มเลย พอเริ่มสรุปชั้นเรียนที่หนึ่งนี่ข้อมูลที่ได้เดี๋ยวซูมไม่เห็นนะครับ จากข้อมูลที่อ่านในหนังสือมาเนี่ย มันก็จะมีอยู่ประมาณสามเรื่องหลักๆ ก็จะแปลงออกมาได้เป็นเป็นสามกิ่งหลักๆนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆค่อยๆสรุปไปทีละกิ่งนะครับนี่นี่คือ อันที่ หนึ่ง สอง สามนะมีสามเรื่องหลักๆแบบนี้นะครับ ใช้รูปง่ายๆ ช่วยนะครับ แต่นี้รูปรูปการ์ตูนพวกนี้ก็ในหนังสือเขามีอยู่ก็พยายามทำให้เหมือนในหนังสือที่เขาที่เขาวาดมานะครับแล้วก็สรุปบุคลิกของคนแบบเขาแบ่งคนเป็นห้าแบบอะไรแบบนี้เราก็ไล่มา อันไหนมีผังอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้เราจำง่าย เราก็เขียนมาด้วยได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ ชั้นเรียนที่หนึ่งนะครับ ชั้นเรียนที่หนึ่งนะครับ ชั้นเรียนของนักแก้ปัญหา พอเสร็จจากชั้นเรียนที่หนึ่งเนี่ยเขาก็มีอะไรครับ มี ชั้นเรียนที่ที่สองนะครับ ในกิ่งหนึ่งแล้วเสร็จแล้ว เราก็มาต่อในชั้นเรียนที่สองอันนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็อ่านแล้วเราก็เก็บข้อมูลนะครับ เราไม่เขียนทั้งหมด แต่เราจะเลือกเอา keyword หรือใจความสำคัญของหนังสือเนี่ยเอามาเอามาลงไว้นะครับ เห็นไหมนั่นจะทำให้เราทำไมครับ สามารถที่จะเขาเรียกว่า เห็น keyword ของมันเราก็สามารถดึง content มาได้ด้วยนะครับ พอได้กิ่งที่สองเสร็จก็ไปทำกิ่งไหนต่อครับ กิ่งชั้นเรียนที่สามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ ชั้นเรียนที่สามนะครับ นี่ชั้นเรียนที่สามมีความรู้เรื่องอะไรบ้าง เราก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ จากชั้นเรียนที่สามก็เป็นอะไรครับ เป็นชั้นเรียนที่สี่ออกมาเป็นเรื่องนี้นะครับ นี่เครื่องมือช่วยตัดสินใจในชั้นเรียนที่สี่มีอะไรบ้างนะครับ ก็เล่มนี้ก็เป็นเล่มหนึ่งที่อ่านแล้วก็มีวิธีการใช้งานที่ แบบ ไม่ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะครับ มีเครื่องมือให้เรารู้จักอีกหลายเครื่องมือเลยนะครับเนี่ย mindmap ก็จะเป็น เครื่องมือหลักๆเลยเวลาที่ครูบอมอ่านหนังสือเล่มใดแล้ว แล้วชอบนะครับบอมก็จะสรุปมันออกมาเป็น mindmap แผ่นเดียวแบบนี้เก็บเอาไว้ทบทวนนะครับ จะไปสอนที่ไหนเราก็สามารถเอามาดูแล้วก็ดึงคอนเทนต์บางเรื่องไปใช้ได้อย่างง่ายเลยนะครับ ง่ายแล้วก็เร็วมากๆด้วยนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ สวัสดีครับ